ให้คุณบีช่วยอธิบายการ
รูป
นำรู้เห็นตามความเป็นจริง กับคำว่ามันเป็นเช่นนั้นเองมาใช้จริงกับเวลาที่เจอปัญหาในชีวิตค่ะ
อ่ะ
อ่ามานี่
อ่า
รู้เห็นตามความเป็นจริงกับมันเป็นเช่นนั้นเอง
ยังไง สองคำถามอืม
อืม
สองคำถามด้วย
ค่ะ
ครับรู้เห็นตามความเป็นจริงมันคือเป็นลักษณะแบบไหน ในชีวิตจริง
ในสิ่งที่หนูเข้าใจ
การ ใช่ครับ
อ่าในมุมมอง
ก็ รู้เห็นตามความเป็นจริงก็ อย่างเช่นสมมติว่าเกิดเรื่องนี้ไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยอมรับมัน
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ที่หนูเข้าใจนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะก็จะแบบอาจจะแบบ ทำความเข้าใจกับเรื่องนั้นให้มากขึ้นอะไรประมาณนี้ไหมคะ
อืม ยกตัวอย่างสักเรื่องได้ไหมคะ
อาจจะแบบ อ่ะเราสอบตก
อ่าสอบตก
ค่ะ ก็คือเราสอบตกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็
ค่ะ
ค่ะมันเป็นเช่นนั้นเองท้าย
<laughs>
นั้น
มันอยู่ที่เราทำอะไร
อืมค่ะ
มากกว่า
ครับ
ค่ะ
อ่ะคุณบียก
พี่บีครับ
อ่ะพี่ขยายความเลย
ตัวอย่าง อ่า
คำถามคืออะไรนะมีคำว่าเป็นเช่นนั้นเอง
รู้
กับ
ใช่
กับรู้เห็นตามความเป็นจริง
เห็นตามความเป็นจริง
ใช่คือให้
ใช่
จริงๆ
มาใช้จริงในชีวิตเนี่ย
ในศัพท์ถ้าอาจารย์พุทธทาสให้คำว่าตัถตา
ตากตา
มันเป็นเช่นนั้นเองจริงๆแล้วอะความหมายจริงๆก็เกือบจะเหมือนกันทั้งหมดนะความหมายคือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
ครับ
เรื่องอะไรก็ตาม สุดท้ายแล้วมันเป็นเช่นนั้นเองจริงๆเราสามารถใช้คำนี้ต่อท้ายกับเรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้นได้เสมอ
อืม อืม
อืม
เช่นเมื่อกี้นี่ยกตัวอย่าง
อืม
อ่า
สอบตก
สอบตก
ค่ะ
ก็เป็นเช่นนั้นเอง
ครับ
อืม
เรื่องอะไรกันอกหักก็เป็นเช่น
อืม
มันเป็นเช่นเอง
นั้นเอง
อืม
อืม
โควิดก็เป็นเช่นนั้นเอง
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเช่นนั้นเองจริงๆ
อ่า
อืม
ความหมายคือมันเป็นไปโดยธรรมชาติของมัน
ค่ะ
อืม
มันเกิดขึ้นมันมีชนมีเหตุและปัจจัย
อืม
ถูกไหมไม่ใช่เหตุและผลนะ
ครับ
มีเหตุและปัจจัยในการเกิดขึ้นพอมันเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเช่นนั้น
เหตุและปัจจัย
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเราจะไม่ได้ทุกข์กับมันแต่เมื่อไหร่ก็ตามเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นเช่นนั้นละเราไปโทษอะไรก็ไม่รู้
อืม
ครับ
ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ทำไมไม่เป็นแบบนี้
อืม
น่าจะเป็นอย่างนั้นสิไม่น่าจะเกิดกับคนอย่างเราสิเราเป็น
อืม
อืม
คนดีทำบุญตลอดเวลาทำไมต้องเรื่องนี้ต้องเกิดกับเราด้วย
อืม ค่ะ
แสดงว่าเราเริ่มมองว่ามันไม่เป็นเช่นนั้นเองละ
อื
อืม
มค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่รู้เห็นตามความเป็นจริง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็จะโทษบ้าบอคอแตกทุกอย่างยกเว้นโทษตัวเอง
อืม
ถูกไหมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นทุกข์
ค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไม
ก็คือไม่ยอมรับความเป็นจริง
ไม่ยอมรับความเป็นจริงว่า
อืม
สอบตกเพราะโอเคเราไม่ได้อ่านหนังสือนะอย่าง
เราไม่อ่านหนังสือ
อ่า
ค่ะ
เงี้ยแทนที่เราจะเข้าใจว่าอ๋อฉันไม่อ่านหนังสือแล้วสอบตกก็คือสอบตกจบ
เออ
แต่เราชอบไปคิดว่าโหยรู้งี้
รู้งี้
รู้งี้
เออ
ทำไมอ่ะเราว่าเราก็อย่างงู้นแล้วนะทำไมอาจารย์ไม่ช่วยอ่ะทำไมข้อสอบมันยากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ทำไมอย่างเงี้ย
ตีโพยตีพาย ค่ะ
ก็เจ๋ง